ค่ะสำหรับหลังนี้ตลาดบ้านมือสองของเราพาทุกคนมาที่หมู่บ้านปิยวรารมย์นะคะ หลังนี้เขาจะอยู่เฟสหนึ่งนะคะคือสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนบางกรวยไทรน้อยหรือถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะคะด้านถนนบางกรวยไทรน้อยนะคะมีรถประจำทางวิ่งผ่านค่ะมีรถตู้โดยสารนะคะสามารถไปที่เดอะมอลล์งามวงวานและไปปิ่นเกล้าได้ค่ะในส่วนของบ้านหลังนี้เขาเป็นทำเลใกล้ถนนเมนนะคะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ เขาอยู่ใกล้ถนนเมนมากๆเลยค่ะเพราะเขาอยู่หลังที่สองของซอยนะคะ ลูกค้าได้บ้านทำเลใกล้ถนนเมนพร้อมกับ terrace สวยๆ มีหลังคาให้ด้วยนะคะในส่วนของ terrace ค่ะ โดยบ้านหลังเนี่ยเขามาในราคาพิเศษค่ะราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง โรงรถนะคะพื้นที่ของบ้านนะคะจะอยู่ที่ สิบหก ตารางวาค่ะในส่วนของโรงรถสามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ ด้านข้างทั้งสองด้าน กั้นความเป็นส่วนตัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะทำหลังคาให้เต็มพื้นที่นะคะ มาที่ประตูทางเข้าบ้านค่ะต้องบอกว่าเป็นประตูบานกระจกที่กว้างมากๆเลยค่ะเลือกใช้เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะกรอบเฟรมอลูมิเนียมใช้เป็นสีขาวค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆค่ะมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะเขามีโซฟาแถมให้นะคะ มีชั้นวางทีวีค่ะ พร้อมด้วยโต๊ะทานอาหารสี่ที่นั่งค่ะในส่วนของด้านบนโซน living room นะคะเขาทำฝ้าหลุมให้ด้วยค่ะ ติดตั้งไฟดาวไลท์ให้เราอย่างเยอะๆเลยค่ะเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับบ้านของคุณนะคะ มาด้านนี้จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะติดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะคะปูชนฝ้าให้ด้วยค่ะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะสุขภัณฑ์ต้องบอกว่าใช้ของดีมากๆค่ะเขาเลือกใช้ American Standard ให้เราเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของโซนครัวค่ะเขาจะมีบานกระจกใหญ่ๆนะคะกั้นไว้เวลาเราทำอาหารค่ะกลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนด้านนอกนะคะ สำหรับหลังนี้เขาทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เราสวยๆเลยค่ะเป็นรูปทรงตัว L นะคะปิด top ด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีดำค่ะทำให้ห้องครัวของเราสวยงามดูมีมิตินะคะ พิเศษมากๆค่ะเขาแถมเตาแก๊สและเครื่องดูดควันให้เราด้วยค่ะ ในส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ และทางด้านนี้ค่ะ เป็นจุดที่เขาเตรียมไว้ให้เราติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ มีปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งทำให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมชั้นสองกันนะคะ ห้องแรกค่ะ พามาดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนค่ะ ต้องบอกว่าเขาตกแต่งไว้สวยๆเลยนะคะ เลือกใช้กระเบื้องเป็นสีเทาค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจะเห็นดีไซน์นะคะ เขาทำเคาน์เตอร์ให้ด้วยค่ะ ใต้เคาน์เตอร์มีบานเปิดนะคะ ลูกค้าสามารถวางของได้นะคะ เขาทำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วดูนะคะ เนี่ยค่ะ คือวางเครื่องใช้ในห้องน้ำได้หมดเลยค่ะ ถัดมามาที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนห้องแรกค่ะ อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ ใช้กระจกบานกว้างๆเลยค่ะ ทำให้ห้องของเราดูโปร่งดูกว้างค่ะ ต่อมามาที่ห้องนอนที่สองค่ะ จะอยู่ตรงกลางของบ้านนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นห้องนอนก็สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งได้ค่ะ หรือถ้าไม่ใช้เป็นห้องนอนเราทำเป็นห้องพักห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะ สุดท้ายมากันที่ห้องนอนใหญ่ของบ้านให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะ วางเตียงหกฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ แล้วยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ พิเศษค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นค่ะ เขามี terrace ให้เราด้วยค่ะ ห้องนอนใหญ่เปิดออกไปก็จะเจอกับ terrace นะคะ กว้างๆเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ การตกตรงด้านนี้เขาใช้เลือกใช้เป็นกระจก temper ค่ะ ทันสมัยมากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนรายละเอียดกันให้ฟังอีกรอบนะคะ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าได้บ้านทำเลใกล้ถนนเมนมากๆค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง โรงรถนะคะ แถมเตาแก๊สเครื่องดูดควันและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้ด้วยค่ะ ใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อให้คุณลูกค้าที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ เราดูแลสินเชื่อให้ฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ